สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Sleeper Car นะครับ วันนี้ผมจะพามาดูรถ Civic FD ครับ คันนี้ทำเป็น FD2 เครื่องเป็น เค ยี่สิบสี่ ครับ แคมมี Header มี Intake มีครับ วันนี้มาจูนกล่องกับพี่เกียงครับ เก้าเก้า Auto ครับ แล้วเดี๋ยวเราถึงที่ Inject Shop แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าตอนจูนรถคันนี้เป็นยังไง ครับผม และตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับ ที่ Inject Shop ไวมากครับ ไวเหมือนโกหก แต่ถึงแล้วจริงๆครับ คือผมมาก่อนครับ เพราะผมอยู่ใกล้ แล้วพอตอนนี้ก็ต้องมารอ คือรถคันที่จะมาทำกันนะครับ จาก Civic หนึ่งจุดแปด ทำมาเป็น FD สองจุดศูนย์ คือ FD2 อะครับ แต่ใช้เครื่อง เค ยี่สิบสี่ มี Intake มีท่อไอเสีย ท่อไอเสียทั้งระบบรวมเอ่อ header ด้วย แล้วก็มีปั๊มน้ำมันเครื่อง แล้วก็มีแคม เดี๋ยวเรามาดูแรงม้ากันครับ
นี้นะครับ เราก็มาถึงข้างหน้าร้านแล้วครับ รอคิวเตรียมขึ้นเขียงอยู่ ตอนนี้มีข้างในคันหนึ่งครับ กำลังจูนอยู่ โห กว่ารถจูนจะมา สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Sleeper Car ครับ แล้วนี้อยู่กับผมครับ ผมและอ้ำ
ครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเพื่อน
อยู่ dyno ครับสามสี่หก
ขอชื่อตัวเอ็มชื่อ
ฮะ Western Dyno Jet
เรามี project ใช่ไหมเพื่อน
ครับ
project ยังไงเล่าเลย
คันนี้ตั้งใจเป็น เค ยี่สิบสี่ เกียร์ออโต้แต่ว่าเปิดมา look เป็นแบบ FD2 เลย
อืม
แค่นั้น
แล้วทำอะไรไปบ้างเปล่า
ก็ทำก็เปลี่ยนพวกรอบครอบรอบๆเป็น FD2 อ่ะ
อืม
อือฮึ
ข้างในอ่ะ
ข้างในข้างในก็เป็น Type R เป็นลูกแค่ อาร์ ใช่
โอเค ในเครื่องมีอะไรบ้างไหมหรือ
ในเครื่องมี cam cam ฝาแดง
อ่ะ
แล้วก็มีปั๊มน้ำเครื่องฝาแดง
อ่ะ
ครับแล้วก็เป็นคอยดี เอฟ ดี ทู
อ่ะ
header เอฟ ดี ทู แค่นั้นครับ
แล้วใครจูนให้เพื่อนวันนี้
วันนี้พี่เกียงครับเก้าเก้าออโต้ครับนอนจูนครับ
มีความคาดหวังว่ายังไงบ้างครับ หลังจากคันนี้ทำ project เสร็จแล้ว
อยากจะได้ torque เยอะๆหน่อย
เน้น torque
ใช่ขอให้มากกว่าคันเหลืองพอละ
คือเพื่อนผมอ่ะมีเกียร์ธรรมดาคันหนึ่งแล้ว คือเป็น Civic
จี จี
อี จี สีเหลือง K ไม่ใช่ K ดิ
ดี ยี่สิบ
B ประกบ สิบหก ยี่สิบ
หกยี่อ่ะ
คันนั้นเป็นเกียร์ธรรมดา
ใช่
คันนี้ก็เลยอยากขี่เกียร์ออโต้
อ่า
สบายๆ
ใช่ โคตรผิดหวังอ่ะ ไม่ใช่ผิดหวังคือแบบพลาดอ่ะพลาดเยอะไปหน่อย
เฮ้ยมึงอย่าพูดว่าพลาดอย่างนั้นเดี๋ยวคนดูเข้าใจผิดว่าละจริงๆมันไม่ใช่ความพลาด
คือ คือเราเยอะไปหน่อยไง มันก็เลยแบบยากอ่ะพอจะจบลงอ่ะ
มันไม่ยากหรอกนะแค่ไม่เข้าใจกัน
มัน มันเยอะอ่ะมันหาของก็เยอะหลายอย่างอ่ะ ซึ่งจริงๆแล้วถ้ามา
อืม
step นี้มันไปเกียร์เกียร์ธรรมดาได้แล้วอ่ะ มันแก้เยอะอ่ะหลายจุด
ผมไม่อยากเบรกผมว่าไม่อยากเบรกคือผมอยู่ใกล้เหตุการณ์ตลอดไงผมไม่อยากเบรกคือถ้าผมเบรกเดี๋ยวมีเพื่อนมีเพื่อนงอนเอาเป็นว่า
ไม่ไม่เราเราอยากได้ไง
เออเอาเป็นว่าถามผมนะ ผมก็ใช้ เครื่องตัวเดียวกันแต่คนละ step เกียร์ออโต้เหมือนกัน พังแล้ว ที่พังคือไม่ใช่เครื่องพังนะครับเกียร์พังเพราะเนื่องจากเครื่องเคอะ
พังพังแล้วด้วย
torque มันเยอะ พอ torque มันเยอะมันโดดตลอด เกียร์ออโต้มันทนไม่ไหว แต่คันนี้แตกต่างจากเครื่องผมว่าเครื่องคันนี้ กับเกียร์คันนี้มันเครื่องกับเกียร์มาด้วยกันเกียร์เป็นของอะไรเพื่อน
เกียร์ก็มามาเครื่องครับ เค สี่ ครับ
มันเป็นมันเป็นเกียร์ของอะไร
เครื่องตัวนี้น่าจะยกจาก ซี แอล เก้า นะ
เท่ากับมันเป็นเครื่อง Accord เกียร์ Accord ถูกต้องไหม
น่าจะน่าจะ
แต่ของผมเนี่ย เกียร์เป็นเกียร์สองพันบ้านเราเกียร์ออโต้ แล้วเนื่องจาก torque มันเยอะพอ torque มันเยอะปุ๊บ เกียร์มันก็พัง แต่ตอนนี้คันนี้มันขึ้นเขียงเดี๋ยวเรามาดูกันว่า หลังจากขึ้นเขียงจูนแล้วม้ากี่ตัวเพื่อนผมไม่หวังแรงม้าขอแรงบิดถูกต้องไหมเพื่อน
ใช่ใช่ใช่ รถเกียร์ออโต้อะ แรงม้าไม่ต้องเยอะเท่าไหร่หรอก
เราขี่สบายๆกดพุ่งพออะ
ไม่รู้อะ ไม่ได้ถึงสองร้อยหรอกมั้ง
อันนี้ต้องต้องจูนดู
ออโต้นะ
โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันข้างใน ตอนจูนว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเปิดเครื่องให้ดูข้างในอีกที
ครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ทำนี้ทำอะไรไปบ้างอ้ำ
ก็แต่งเป็น Mugen Type R
Mugen Type R
นะฮะ
อ่ะเริ่มก่อนเลยข้างหน้า
ข้างหน้าก็มีฝากระโปรงกระจังหน้าลิ้นหน้าเป็น เอ็ม พี อาร์ แล้วก็มีไฟ beam light
Beam light นี่มันมากับชุดอะไรอ้ำ
ก็ชุด เอ็ม ที อาร์ นี่แหละ
อ๋อ เอ็ม ที อาร์ จะเป็น beam light ถูกต้องป่ะ
นะฮะน่าจะใช่
ฝากระโปรง
ไฟมีฝาโปร่งนะ
ไฟหน้าแตกต่างกับชาวบ้านเขาไง
ไฟหน้านี่มันเป็นมันเป็นของมันอยู่แล้วรมดำ ของของตัวของตัวพิเศษเนี่ย
อ๋อ มันจะเป็นรมดำแบบนี้
ใช่
ถ้าเป็นตัวปกติ
อันนั้นไม่รู้อ่ะ
มันจะใสๆเพื่อน
อะไร
เออ
มีตัวเดียวอ่ะ
กระจกมองข้าง
โจค่าย เอฟ ดี ทู
เอฟ ดี ทู
ไฟแก้ม เอฟ ดี ทู
ไม่ใช่ไปแค่ เอฟดีบี
ไฟแก้มเอฟ ดี ทู เนี่ยมันจะไปเหมือนกับ เอฟ บี ตัวประหยัดที่ไม่มีไฟเลี้ยวกระจกอ่ะ เหมือนกับเปรียบเลยนะ
มือ part เดียวกันเพื่อนเชื่อกูดิ
คือ เออแม่งเหมือนกับเปรียบเลยมาเทียบแล้วเหมือนเปรียบเลย โคตรบาดเจ็บอ่ะกันศาสตร์มูเก้น
อ่ากันศาสตร์ กันศาสตร์มุกเก้น มุกเก้นเทียบแท้
มันเก้นแท้แท้แท้ดิเฮ้ย
อ๋อไม่ใช่เทียบแท้นะ
จะเทียบอย่างเดียวเลยตายแล้ว
เทียบของแท้คือมันจะมีหมุด
จะเทียบกับใคร
มันจะมีหมุดใช่ไหม
อ่าแต่หมุดนี่ไม่ไม่ตรงนะหมุดนี่เบิก F เอฟ ซี มา
อ่าแล้วก็ของจริงดูตรงนี้
เนี่ยมันจะมีมันจะมีมันจะมีรหัสตัวนี้
โลโก้จะอยู่ด้านใน
เห็นป่ะไม่รู้
มันจะมีรหัสอยู่ตรงนี้
อ่า
อ่าโอเคมา ล้อเทียบแท้
ล้อ แท้ที่ คันนี้ขอแท้เถอะ
ล้อเทียบแท้
ล้อเป็นทีสามเจ็ดสิบแปด
ล้อเทียบแท้ใช่ป่ะ
เจ็ดครึ่งออฟสามสิบ
เทียบแท้ใช่ป่ะ
ไม่เทียบแล้ว
อ๋อนี่เลิกเทียบแล้วนะ
ไม่มีใครให้เทียบ
ล้อแท้
จ้ะ
เบรกเบรกเทียบแท้
เบรกไม่เทียบนี่
เบรกอะไรวะ
เบรก เอ ที เอส
อ๋อเบรกเป็น เอ ที เอส
แต่มันไซส์เดียวกับ Brembo เอฟ ห้าสิบ อ่ะ
อ๋อคือไซส์เดียวกัน
ข้างหลังเป็นจาน run stop
อ๋อรันต๊อป
จานขยาย
ยางอะไรวะ
ยางศูนย์ศูนย์สี่
ศูนย์ศูนย์สี่ Bridgestone
บิโตนบิโตน
โอเค
ก็บิโตน
หางหลัง
หลังหลังเป็นทรง เอ็ม ที อาร์ กันชนหลังไทอาร์แท้
อ่าแท้
แต่ดิฟดิฟดิฟเป็น เอ็ม ที อาร์ งาน เจ เอ็น บี อ่ะ
อ๋อท่อเป็น
ท่อเป็นไฟเจเก้นโปรเลเซอร์
โอเลเซอร์ มาไปดูภายใน
ภายใน ภายในก็
อ๋อภายในเบาะแดง
ไทอาร์หน้าหลัง
หน้าหลัง
แผงประตู หุ้มหุ้มหุ้มเอง
ผมเองด้วย
ผ้านอกแต่มันจะคล้ายๆกันนะ ผ้ามันจะเป็นรูเหมือนกันเลยเหมือนกันเลย
อ๋อ
แต่มันจะลายมันจะถี่กว่านิดนึง
ต้องคนเคยใช้เคยเห็นถึงจะเห็นใช่ป่ะ
ก็คือถ้าเทียบกับเบาะจะเห็นว่ามันว่ามันถี่กว่านิดนึง
เข้าใจ
แต่เหมือนกันผ้าผ้าเหมือนเหมือนกันเลยเปรียบเลย
รู้ อืมเดี๋ยวค่อยมาถ่ายต่ออีกที ว่ายังไงเพราะวันนี้เจตนาจะมาขึ้นเขียงใช่ป่ะ
<laughs> ใช่ใช่น่าจะจบวันนี้แหละ
วันนี้เจตนาคือมาขึ้นเขียง
ไม่จบไม่จบก็เจ็บอ่ะ
มีสองอย่างไม่จุกก็เจ็บใช่ป่ะ
จบต้องจบสิ
อ๋อต้องจบนะ
จะจุกอะไรทั้งจุกทั้งเจ็บเลยวะ พอแล้วมั้ง
<laughs> คือมันมีปัญหานิดนึงคือเดินเบามันเดินเบาดับ
ไม่นิดนะไม่นิด อ่า
ส่วนเครื่องเนี่ยเรายังไม่เปิดให้ดูตอนนี้เดี๋ยวเราจะให้ดูอีกทีตอนจูน
อ่า อ่า
แต่บอกได้ไหมว่าเป็นเครื่องอะไร
เครื่องยี่สิบสี่ครับ ออโต้อันนี้คันนี้เป็นออโต้ อ่ะ
คือวันนี้ตั้งใจมาขึ้นเขียง
ใช่ครับ
ยังไม่ได้มาถ่ายรูปจริงๆรถ
อ่าฮะ
อ่ะเล่าเลยเพื่อนเหตุการณ์มันเกิดขึ้นยังไง
ก็ ก็ก็คือมามารอมารอจูนนั่นแหละแล้วกินนัดจูนวันนี้แหละแต่พอดีเมื่อวานเนี่ยมันอยู่ดีเบาดับ
อืม อืม
รอบเดินเบามาสวิงสวิงแล้วก็ดับ
อืม
วันนี้ก็เลยมาหาสาเหตุมาแล้ว
อืมใครหา
พี่เกียง
เกียงไหน
เก้าเก้าออโต้
เก้าเก้าออโต้อ้าว
ใช่
tuner นี่หว่า
ใช่ก็ tuner แหละเป็นคนหา
tuner tuner หา
เพราะเมื่อกี้ไม่รู้จะไปไหนแล้วที่ไปหาลูกพี่ก็ไม่ไหวไกลไปหน่อย
เออ
ไม่ทันเนี่ยไม่ทันไง
เอ้ยไม่ใช่อย่างนั้น
เพราะนัดนัดไม่บ่ายบ่ายสามไง ถ้าวิ่งไปวิ่งมาหมดวันละ
อย่างนั้น ไม่ใช่อย่างนั้นมึงอย่าพูดอย่างนั้นดิคือทางพี่เกียงอ่ะเขา
มันจริงจริงจริง ก็อยากไปหาตรงนู้นแต่ทีนี้มันมันไกลไงไม่ไหวมันไม่ทัน
คือคือทางพี่เกียงอ่ะเขาก็โอเคเขาทำได้เราก็เลยให้พี่เกียงดูให้
อ่า ก็
ส่วนทางพี่หมีเขาก็ดูได้เหมือนกันแต่ว่ามันไกลไปหน่อยแต่เราเอาเนโน่ตรงนี้
มานั่นด้วย ได้เลย เรานัดนัดไว้แล้วไง วันนี้เราเราจองคิวไว้แล้ว
เนโน่ ใช่เนโน่เราอยู่นี่
สามสี่หก
สามสี่หก
ครับ
มันก็เลยเอา
เพราะพี่เกียงพี่เกียงเลยไปห้าทีเอง
ที่ที่ เอาที่พี่โอเค
ที่มันใกล้ก่อนแล้วเขาก็ไป tuner ให้เราด้วย
ใช่ แล้ววันนี้
เขาก็
ที่ตั้งใจมาคือเครื่องคันนี้เป็น เค ยี่สิบสี่
ครับ
ทำอะไรไปบ้างเพื่อน
ก็มี อะไรวะมีแคมฝาแดง
เออ
ปั๊มน้ำเครื่องฝาแดง
เออ
header เอฟ ดี ทู
เออ
คอยดี เอฟ ดี ทู
กล่อง
กล่องเดิมไอ้กล่องที่แท้ก็กล่องเดิมมาแหละ
กล่องเดิม
กล่องเดิมเอฟ ดี เอฟ ดี บ้านเรา สองจุดศูนย์ นะครับ
แล้วพี่เกียงจะเป็นคนจูนให้วันนี้
ครับ
แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันครับหลังจากที่พี่เกียงจูนให้อ่ะม้าที่คาดหวังไว้เท่าไหร่เพื่อน
ม้าแรงม้าไม่ค่อยคาดหวังอยากอยากได้ท้องสักสองร้อยบวกบวกอ่ะ
อ๋อกะกดโดดกดโดดม้าไม่เอาเอาแรงบิด
ใช่ เพราะแรงม้าก็เท่านั้นอ่ะ
เกี่ยวโต้แล้วเน้นขับสบายไปแล้วใช่ไหม
ออโต้อ่ะเออ ใช่
โอเคครับเดี๋ยวรอคิวจูนแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปแล้วเดี๋ยวเราเปิดเครื่อง
ครับ เดี๋ยวไปดูรอดูกันครับ
ไล่ให้ดูอีกทีตอนจูนว่าเป็นยังไง
ครับผม
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้คือ พี่เกียงจาก เก้าสิบเก้า ออโต้ผู้ถนัดเรื่อง K
ไม่ถนัดเท่าไหร่แล้ว
อ่ะต่อพี่คันนี้พี่คิดว่ามีความคาดหวังไว้ยังไงบ้างครับ
ร้อยยี่สิบมาครับ
ร้อยยี่สิบเกียร์ออโต้เนี่ยนะพี่
ใช่ ใช่ ถ้ามากกว่านี้ก็กำไรครับ
พอมากกว่านี้ก็กำไร นี่คือกล่องกล่องกล่องอะไรพี่
กล่องออโต้
กล่องบ้านเรา
กล่องเคกล่องเค
กล่องเคบ้านเรา
บ้านเรา ตอนตรงยี่สิบสี่
ฮอนโต
จบ
เอาครับแล้วคันนี้เมื่อกี้ผมได้ทราบข่าวว่ามีปัญหานิดนึง
อ๋อเขามีปัญหามาผมก็แก้ไปแต่ไม่รู้ดี ดีหรือเปล่าแค่มากน้อยแค่ไหนไม่รู้
เดี๋ยวขึ้นเขียงดูรู้
มันมีปัญหาคือโอทูอ่ะห่างกันนะตัวที่หนึ่งกับตัวที่สองห่างกันคืบเดียวเนี้ย
อ๋อ
มันก็ไม่ควร
จริงๆมันต้องเท่าไหร่พี่
มัน โอ้ยมันก็ตามตามไอ้นี่เลยตามของเดิมโรงงานเลย
เป็นฟุตเลยเนี่ย
ห้าห้าสิบเซนสี่สิบเซนห้าสิบเซนต้องห่างกันประมาณนั้นใช่
ก็ฟุตกว่า อ๋อมันก็เลยทำให้รวนๆหน่อย
เขาเขาบอกมันมีอาการมาตั้งนานแล้ว
ใช่
แต่อาการมันเริ่มหนักเมื่อวาน
ใช่มันมีมาตั้งแต่พี่อาร์มบอกแล้วว่าเดินเบามันฮึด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  โอเคเดี๋ยวเราไปจูนกันครับว่าแรงม้าจาก
ร้อยยี่ก็พอแล้ว
พี่ ต้องการแค่ไหน
เออร้อยยี่ก็พอแล้ว
กองเชียร์ครับวันนี้กองเชียร์
ไม่เป็นได้นะ
เริ่มแล้วครับ เจ้าของรถพร้อมกองเชียร์
อะไร
เกียร์เกิดอะไรขึ้นครับ ทำไมถึงน้อย
ไม่รู้ไม่บอกมีไม่บอก
เพราะไม่บอกช่างจูน
เออไม่บอก เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวรอดู ปลายแล้วกันว่าแรงไม่แรง
โอเค จากปลาจะกลายเป็นม้าแล้ว
วัวเลยอะ
เป็นวัวก่อนแล้วกลายเป็นม้า <laughs> ขึ้น <laughs> ช่างจูนขึ้น
ไอ้เหี้ยก็บอกบอกทีละอย่างนี้ไม่บอกให้หมด
จูนเนอร์ขึ้น มีอะไรต้องบอกหมอให้หมดใช่ไหมครับได้รักษาถูกใช่ไหมครับ
อืม
โอเคเดี๋ยวรอดูกันครับ
ตายห่า
ถึงห้าโมงเย็นเลยครับ เนื่องจากเกิดปัญหาทางเทคนิคของรถนิดหน่อย ต้องกลับไปแก้เพื่อจะมาจูนใหม่ในครั้งหน้า คือแรงม้าที่ได้มันน้อยไปหน่อยครับ มันน้อยเนื่องจากว่ามีบางสิ่งบางอย่างมันมาไม่ครบในเครื่อง ธรรมดาเครื่องตัวนี้ของขนาดนี้มันไม่ควรได้แรงม้าแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็เช็คไปเช็คมามันก็ต้องคือ ถอดดูว่า มีเซ็นเซอร์มีอะไรบางอย่างหายไปไหมหรือว่ามันอยู่ใกล้กันอย่างที่แจ้งให้ท่านผู้ชมได้ฟังเมื่อเช้าครับ ผมจะสรุปเรื่องให้ฟังนะครับว่าเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่จูนกันเสร็จแล้ว คือ เรื่องที่เกิดขึ้นคือรถของอ้ำอะครับ ไม่พร้อม พอไม่พร้อมในที่นี้เรามารู้ทีหลังก่อนหน้าจูนหนึ่งวัน เพราะว่าเขามีรถสองคันเขาก็ใช้อีกคันหนึ่งพอคันนี้พอทำเสร็จก็นัดจูน พอตกตอนเย็นตอนเอารถมาลองกันก็รอบอะครับ มันสวิงที่เล่าให้ฟังอะครับว่ามันสวิงแบบนี้เกิดอาการแบบนี้ พอคราวนี้เราไปจูนแรงม้าที่ได้เลยน้อย ก็คราวนี้ก็เลยต้องกลับไปแก้ เหตุการณ์ส่วนหนึ่งที่เรารู้ปัญหาแน่ๆเลยคือ ออกซิเจนเซนเซอร์มันจะมีสองตัว นะครับ ตอนทำท่อเนี่ยช่างท่อผมก็ไม่ได้ไปทำกับเขา ผมก็เลยไม่รู้ว่า แต่ตอนที่มาตรวจเช็คดูว่าออกซิเจนเซนเซอร์อะ ต้องอยู่ใกล้กันอย่างน้อยหนึ่งฟุต แต่ควรจะเป็นจริงๆแล้วห้าสิบเซนแต่อันเนี้ยมันอยู่กันไม่เกิน ไม่เกินสองคืบอะครับสองคืบ แล้วพี่เกียงบอกว่าอันเนี้ยมันเป็นส่วนหนึ่งทำให้แรงม้าหาย ตอนแรกผมก็ไม่เชื่อครับพอถอดออกซิเจนเซนเซอร์ตัวออกตัวหนึ่งออกตัวที่อยู่ข้างท้าย มันมีสองตัวต่อตรงท้ายออกไปตัวหนึ่ง มามาสิบตัว พี่เกียงบอกว่ามันอ่านมันอ่านอะเอ่อ air flow อะครับ อ่าน เอ เอฟ อะมันต้องอ่านได้สิบสี่อันนี้มันอ่านไปสิบเจ็ด สิบแปดผมก็ไม่เข้าใจหรอกมันอ่านเกิน คือมันหนามากไป มันต้องให้ได้สิบสี่คราวนี้กล่องมันเลยสั่งลด พอมันสั่งลดน้ำมัน แล้วเนื่องจากเรา remap มันไม่ใช่กล่องซิ่ง คราวนี้เราก็ปรับค่าอะไรได้ไม่ได้มาก ก็เลย ต้องไปทำท่อใหม่ แล้วคราวนี้ก็มีปัญหาเรื่อง เรื่อง cam พี่เกียงบอกว่า cam อ่ะต้องไปเอา cam ฝั่งไอเสียของตัว เอ่อ เค ยี่สิบสี่ มาใช้ เพราะว่า มันจะยกไอเสียสูงกว่า อันนี้ผมก็ต้องรอดูว่าเป็นยังไง ก็เดี๋ยวมี part สองครับ เดี๋ยวกลับไปแก้ไขก่อน แล้วเดี๋ยวตอนไปขึ้น dyno ขึ้นเขียงอีกที แล้วเดี๋ยวจะตามไปถ่ายแล้วก็เอาความคืบหน้ามาฝากท่านผู้ชมนะครับ เอ่อผมรบกวนนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป รบกวนกดนิดนึงนะครับ ขอบคุณครับ